โอเคครับผมก็ขอสวัสดี เอฟ ซี Free Fire ที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของ Cake I นะ ก็หายหน้าหายตาไปหลายเดือนหวังว่า เอฟ ซี หลายๆคนจะคิดถึงนะครับ แล้วก็จะยังไม่ลืมกันนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาเล่น Free Fire แล้วนะครับ ถามว่า ช่วงก่อนหน้านี้ผมหายไปไหนก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับทุกคนยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> แค่อินดี้เกินติดเกินแล้วไม่อยากลงคลิปแล้วก็ประมาณนี้วันนี้เราจะมา เล่นโหมดโซโล่นะครับ จะมาเล่นโหมดโซโล่ซึ่งก็มีการอัปเดตปรับ skill หลายๆตัวนะ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็น combo skill หนึ่งก็แล้วกันที่ผมเล่นแล้ว ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นตัวเชนนะครับที่เขาได้ทำการปรับปรุงใหม่นะครับ ปกติเชนเวลากด skill แล้วเขาจะได้เลือด หกสิบ แล้วก็เวลาน่าจะ สิบสอง วินะครับ แต่ว่าอันนี้เวลากดแล้วจะได้เป็นเกราะแทนนะครับ เกราะ หกสิบ นะครับ แต่ว่าข้อดีคือเวลาที่เรายิงศัตรูล้มเนี่ย เราจะได้เกราะ หกสิบ หน่วยอีกรอบหนึ่งแล้วก็ จะได้เวลาเป็น สิบสอง วินาที ก็คือเราจะมีเกราะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรายิงศัตรูล้มนะครับ อืม เลือดเราก็จะประมาณ สองร้อยหกสิบ นะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ภายใน สิบสอง วินาทีนี้ถ้าเรายิงใครไม่ล้มนะครับ ก็ จะต้อง cooldown ใหม่ ต่อไปเป็นลูกูเอต้านะครับ ตัวนี้ก็ปรับใหม่เช่นกัน ตัวนี้จากที่สังหารศัตรูแล้วมันจะเป็นเลือดใช่ไหม ตัวนี้จะเป็นเกราะ แต่ข้อดีของเขาคือเวลาเราตายแล้วอ่ะ มันค่าเกราะของเราก็ยังจะอยู่ยังไม่หายนะครับ ประมาณนี้ ส่วนที่เหลือก็เป็นไคลอสนะครับ แล้วก็จัสตินเพิ่มความถึกขึ้นไปอีกนะครับ combo นี้ผม เอามาเล่นแค่โซโล่นะ ผมยังไม่ลองเอาไปเล่นทีมสี่นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะ work ขนาดไหนนะครับ แต่ที่รู้ๆอ่ะ เอามาเล่นในโซโล่คือผมแทบไม่ตุยเลยนะ เพราะว่าเกราะมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถึกด้วย เพราะว่ามีจัสติน มีคนลงปะเนี่ย โอ้ย อย่างเยอะเลย พอลง ตรงที่มีปืนชัวร์ๆ ตรงนี้น่าจะมีนะ มีตังค์ละ โอเคครับ ที่เข้าศูนย์ เฮ้ย ยิงกันแล้วครับ ข้างบน ชั้นไหนเอ่ย เออ อุ้ย เข้าหัว อย่างฟุก เหมือนจะอยู่ชั้นสามอีกตัวหนึ่งนะครับ มา เดี๋ยวเรากด skill โชว์เลย อื้อหือ ถ้าไม่มีเกราะผมแตกไปเลยเฮลทุกคน <laughs> ดูเลือดผมดิ โดน ยู เอ็ม พี ปาดหัวนะ ผมไม่มีหมวกด้วยเมื่อกี้ เกือบตาย นี่ผมน่า ผมว่าเขาน่าจะร้องอ่ะ เมื่อกี้เลือดผม เลือดผมสองร้อย แต่ว่าเกราะผมน่าจะ เท่าไหร่อ่ะ เยอะอยู่นะ บ้านแม่มดเหรอ บ้านแม่มดตัวหนึ่ง เป้าไม่ล็อก อุ้ย ซ้าย มา วัยรุ่นแห่ไล่ โอ้ อัดตัวก็ได้ อืม สามเมตรพอ ใจเย็น อุ๊ย หลังเข้า นี่ผมชอบตรงที่ลูกูเอต้ามันรีเกาะให้นะครับ มีตัวเกิดใหม่หรือเปล่าตัวหนึ่ง เหมือนเขาตายแล้วเขาไม่เข็ดไง จะลงย้ำไง เดี๋ยวเราก็จะไปย้ำเขาอีกรอบเหมือนกัน แต่เสียงเงียบๆไปแล้วอะ อยู่ตรงไหนเอ่ย โอเค ยิงกันข้างล่างด้านขวานะครับ ตรงไหน อ๋อ รถตู้ อืม เกาะแตก ขายล้อเราทำงานแล้ว แต่มันยิงไม่ได้อะ แวบๆ เหมือนเห็นมีคน ไหนแล้ว ร้อย อย่างลั่นเลยครับ อักเรา เหมือนเงียบๆไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าหมดหรือยังตรงนี้ อยากได้ลูกซองอ่ะทุกคน ถ้าได้ลูกซองมานี่ ผมจะเล่นง่ายมากๆเลย เพราะว่าตัวเรามันเป็นตัวชาร์จไง คอมโบมันเป็นคอมโบชาร์จ เราต้องเล่นระยะประชิด เจอตัวหนึ่ง เห็นผมปะเนี่ย อุ๊ย ไม่ตาย หัวสามเม็ด อักอย่างเบาเลยอะ ไม่ตายก็เจ็บหนักอยู่แหละ แต่เขาน่าจะพันยาละ อ้าว โอ้ ถ้าผมเป็นลูกซองผมน่าจะเล่นง่ายกว่านี้ เขาปืนแล้วเนี่ย โอ้ยโถก้อนด้วย มาดิ พี เก้าศูนย์ วิ่งยัดลูกซอง วิ่งยัดโทก้อน อู้ เวลาจะหมดแล้วทุกคน โอ้ เรียบร้อยเวลาเราหมด เล่นระยะไปก่อนแล้วกัน เขาก็น่าจะเจ็บมากนะ เอ้า มาดิ คุณมีไฟผมมีน้ำแข็ง นี่อย่างเดียวเลยเว้ย โทก้อนจริงปะเนี่ย เอ้ย มันถึกจังวะ <laughs> มันก็ถึกเกิน เขาก็มีจัสตินนะ แล้วก็เหมือนจะมี skill ตั้ง ice wall แล้วเพิ่มเลือดด้วย ขอโทก้อนแล้วกัน จริงๆถ้าผม ถ้าผมเป็นโทก้อนแล้วเขาเป็น พี เก้าสิบ นี้ ไฟนี้จะจบเร็วกว่านี้ นี่ อย่างกลัว ปืนดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ทั้งฟาร์มาสามทั้งโทก้อน แต่เขาไม่ไหวกับเราไง เขาเห็นเราถึกเกิน แถมเรายิงแรงด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีไคลอสเนาะ แต่ก็ไม่แรงนะ เมื่อกี้ พี เก้าสิบ รูดเข้าเม็ดละแปด เม็ดละเก้าเอง เอ้า บ้านแม่มดยิงกัน มีแสงแดงๆ แสงแดงๆนี่ไคลอสหรือเปล่า เดี๋ยวขอวางกับระเบิดดักไว้ก่อน เผื่อเขาวิ่งจุกนะ อ้าว ยิงกันอยู่ ขอแล้วกัน โอเค ใจเย็นพ่อหนุ่ม โดของก่อน จะเอาเหรอ เอ้า ก็นึกว่าจะดันมา อ๋อไปนู่นแล้ว เป้าไม่ล็อก อุ้ย มาเหลี่ยมขวาเหลี่ยมซ้าย มา skill เราพร้อมบูนะครับทุกคน ขอหยอดโทก้อนไปก่อนแล้วกัน เอ้ย เอ้ย อะไร นี่ งงช็อตนี้ เอาปะล่ะ ไม่ต้องกด skill เลย แรงๆไปเลยครับ โทก้อนเรา เจ็ด kill แล้ว เหลือยี่สิบสองคนนะ มันค่อนข้างชิวๆอยู่นะ อันนี้แต้มประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะทุกคน แต่ผมว่ามันก็ชิวอยู่อะ เหมือนเราเล่น เอ้ย เอ้าเป้าไม่ล็อก เอ้า โอเค แล้วเขานั่งทำอะไร นั่งดมเห็ดเหรอ เหมือนเราแทบไม่ได้ไปเมืองไหนเลยนะ ไปแค่หอนาฬิกาแล้วก็ แถวแถวคลองน้ำอ่ะ ยังไม่วิ่งเข้าโรงเก็บเครื่องบินเลย วงก็บีบกลับเข้าหอนาฬิกาอีกแล้ว เหลือสิบสี่คน เสียงรถ โอ้เป่าล็อกด้วยสวยเลยแบบนี้ โอ้โห ขาดอีกประมาณสองนัด จะเอาเครื่องดีดก่อนนะ ไม่รู้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวขึ้นหลังคาดีกว่าไปแล้วนะทุกคน ตรงนู้นมีรถจิ๊บ เอ้ย เจอละ ไอ้ว่าม่วง เอาว่ะ อุ้ยอุ้ยหลบก่อนหลบก่อน มุมสูงเกิน เดี๋ยวโดนเปิดหัว เอ้า วิ่งหลบถูกจังหวะด้วย โอ้ยวาโคตรนาน เดี๋ยวเราจะต้องบูแล้วแหละ โอเค ห้องนี้ไม่มี แปลว่าอยู่ห้องล่างขวานะ กระสุนหมด แป๊บแป๊บใจเย็นพ่อหนุ่ม เดี๋ยวรอก๊อกสอง อืม ไม่โดน เอ้า เอ้า ไปไหนแล้ว แตกหนึ่ง เฮ้ย ตายหรือยังวะไอ้ตัวเมื่อกี้ เสียวๆ ผมก็จะตายวง ข้างหน้ามีอีก ใจเย็นนะวัยรุ่น ขอพันยาก่อน เฮ้ยมีเสียงสับปืน เช็คกับระเบิดกัน เสียวเสียว โอเคเคลียร์นะ ซื้อไปก่อน มีอะไรซื้อหมดครับตอนนี้ เขานั่งดักฝั่งนี้แล้วก็อ้อมทางนี้นะครับ สบายมากไม่มีอะไรยากเลยนะครับที่การบุก การขึ้นชาร์จบ้านเหลืองยาว จริงๆต้องมีกับระเบิดวางไว้ตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยเจอ กระทะ โอเค สองตัวนะครับ ถือว่าชิลอยู่นะเฮ้ย อืมเจ็บมาก แต่มันเข้าเกาะนะเมื่อกี้ เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วครับทุกคน โอ้แต่ว่าไคลอสเราจะหมดแล้วอ่ะ ไม่ได้ใช้แน่เลย ไม่มีกองไฟด้วย เอาหน่อยแล้วกัน ไม่ต้องเน้นไคลอสนะครับเดี๋ยวเราเน้นว่าเราถึกเอง ไปไหนแล้ว อ้าวล้ม มีเข็มชุบ ขอยอกหน่อยแล้วกัน มาทุกคนโอ้ยกดผิด มาครับ เพิ่มความถึกในตัวคุณ อืมไอ้กระสุนหมด อืมเรียบร้อย เฮ้ยกดไลค์กันเต็ม กดไลค์หรือกดสติกเกอร์ก็ไม่รู้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอมโบสายถึกนะครับ ก็ส่วนตัวรู้สึกว่าเล่นในโหมดโซโล่มันจะค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับแต่ว่าผมยังไม่ไปลองในโหมด สี่ วี สี่ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเอาไปลองในโหมด สี่ วี สี่ ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อน เรื่องฝากกดไลค์คอมเมนต์บอกกันด้วยว่าคิดถึงกันหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ